งานสร้างชีวิต คือการลงทุนครั้งสำคัญที่สุดยอดของมนุษย์คนหนึ่ง พลาดแล้วอาจพลาดเลยตลอดชีวิต ของอย่างอื่นเสียหายอาจซ่อมได้ แต่เมื่อจิตใจชำรุด เราใช้อะไรซ่อม ใจที่ชำรุดย่อมแห้งผาก เงียบเหงา วังเวง ว้าเหว่ ขาดที่พึ่ง แม้จะอยู่ท่ามกลางญาติมิตรมากมาย ก็เหมือนอยู่เพียงตัวคนเดียว แม้จะอยู่เมืองใหญ่ ก็ไม่ต่างกับอยู่กลางป่าช้า เราสร้างชีวิตเพื่อต้องการกำไร มิใช่ขาดทุน แต่น่าเสียดายที่บางคนขาดทุนยับเยินตั้งแต่เริ่มต้น แต่บางคนได้กำไรมหาศาล การประคองอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับการร่วมกันตั้งแต่คนสองคนขึ้นไป ตัวชีวิตไม่ใช่การค้า แต่งานสร้างชีวิตอาจเปรียบได้เหมือนการค้า วันนี้อาจได้กำไรน้อย แต่ถ้าเราอดทน อดกลั้นไว้บ้าง วันหนึ่ง วันข้างหน้า อาจเป็นวันร่ำรวยมหาศาลของเรา ร่ำรวยความรัก ร่ำรวยความดี ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยมิตรแท้ที่จริงใจ ร่ำรวยความไว้วางใจ ร่ำรวยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ สิ่งเหล่านี้ทุกคนสร้างขึ้นมาได้ ชีวิตเริ่มต้นที่ความคิด เมื่อคิดก็เห็นช่องทาง เมื่อคิดแต่เรื่องเดิมๆ พูดแต่เรื่องเก่าๆ เล่าแต่เรื่องไม่ดี ปัญหาย่อมไม่มีวันถูกแก้ เมื่อพูดถึงปัญหาบางอย่าง พึงพูดถึงวิธีแก้ปัญหาด้วย เพราะปัญหาจะพอกพูนทันที เมื่อเราย้ำพูดแต่ปัญหา เมื่อใดเราคิดว่าวิธีแก้ปัญหาไปด้วย ปัญญาจะเกิดทันที การแก้ปัญหาบางอย่าง เราต้องทำเหมือนไม่ได้ทำ พูดเหมือนไม่ได้พูด แต่ขอให้ทำทุกอย่าง เป็นที่เราคิดก็พอ ปัญหาบางอย่างอาจไม่ต้องการคำอธิบาย หากแต่ต้องการความนิ่งสงบ เพราะความนิ่งมีพลังมหาศาลยิ่งกว่าพลังงานใดๆ พลังงานเครื่องจักรต้องการการเคลื่อนไหว แต่พลังงานความรักต้องการความนิ่ง ความอ่อนโยน เมื่อเราไม่รู้จักตัวเองพอ อาจจำเป็นต้องนิ่งฟังคนอื่นบ้าง การพูดทุกอย่างต้องเป็นไปเพื่อแก้ไขปัญหา มิใช่เพื่อเพิ่มปัญหา การพูดด้วยความหวังดี ถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการแก้ปัญหา เงินและผลประโยชน์ อาจเป็นสิ่งที่โหดร้ายที่มนุษย์ค้นพบ เมื่อใดเอาเงินมาต่อรองกับความรัก เมื่อนั้นชีวิตจะไม่พ้นปัญหา เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ในเบื้องต้นมนุษย์มักมองเห็นเงินมีค่ามากกว่าความรักเสมอ แต่ลงท้ายด้วยความโหดร้าย ที่เกิดมาจากเงินและผลประโยชน์นั่นเอง การครองรักต้องยุติคิดถึงคำว่าได้เปรียบ เสียเปรียบระหว่างกัน เหมือนกับความเป็นมิตรภาพ ต้องไม่มีคำว่าได้เปรียบ เสียเปรียบ เราต้องแยกความรักออกจากเงินให้ได้ เรานำความรักมาค้าขาย นำมาทำธุรกิจหากำไรเป็นวัตถุไม่ได้ เพราะรักคือนามธรรม คือสิ่งที่ละเอียดอ่อน มาง่าย ไปเร็ว มองไม่เห็นตัวตน แต่สัมผัสได้ด้วยใจที่มีความรัก